The Trust เอราวัณนะครับ ห้องชั้น ยี่สิบ ห้องนี้ห้อง สามสิบ ตาราง ตกแต่งสวยมากๆครับ ราคาปล่อยเช่าที่ แปดพันห้าร้อย บาท มีเครื่องซักผ้า ซึ่งเครื่องซักผ้าจะซื้อให้วันที่ย้ายเข้าอยู่นะครับ นี่ห้อง built-in สวยมากๆครับ อืม ห้องนอนแยกครับ ก็ สวยมาก ตู้เสื้อผ้า built-in แล้วก็ห้องน้ำก็จะมีแยกโซนแห้งโซนเปียกจะเป็นกระจกกั้น มีห้องน้ำ อันนี้ก็โซนแห้ง มีอ่างล้างหน้า นี่ ชั้นวางรองเท้ามีที่ให้นั่งห้อง built-in ด้วยกระจกทำให้ห้องดูกว้าง และจุดเด่นสำคัญคือวิว วิวห้องนี้จะเป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาสวย มากๆครับ ในโครงการจะมีแค่ไม่กี่ห้องที่ได้วิวนี้ ชั้นล่างจะเป็นวิวสระว่ายน้ำครับ แล้วก็มีคลองที่ตัดผ่าน และที่สำคัญคือข้างหน้าคือวิวโค้งแม่น้ำเจ้าพระยา อ่า สวย ห้องนี้จะไม่โดนแดดช่วงบ่ายนะครับ จะโดนช่วงเช้าหน่อยๆ ขอบคุณครับ